Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญรอดต่อลบลำ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมืองรุ้ง ของตำบลดอนอะรางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนกลุ่มมื้อนี้นะคะ ก็จะได้มากล่าวขอบคุณทางวิทยาลัย ขอนแก่นที่ได้ลงมาสนับสนุนทางกลุ่มของเฮาค่ะ ขอขอบคุณนายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และขอขอบคุณอาจารย์ณัฐมนต์ธนกุลลังสลิด ผู้ช่วยอธิการบดี ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ขอบคุณรองศาสตราจารย์รังสรรค์เนียมสนิท ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และก็อีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ หน่วยงานที่ลงมาซอยเหลือทั้งกลุ่มก็คือหน่วยงานทั้งเทศบาลค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีและท่านปลัดเทศมนตรีของตำบลดอนอะราง และขอบคุณเจ้าหน้าที่ เทศบาลทุกๆคนค่ะ และอีกหน่วยงานงานหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวของที่มาซอยเหลือทั้งกลุ่มก็คือ พัฒนาชุมชนของอำเภอหนองกี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ลงมาซอยเหลือทั้งกลุ่มที่เฮ็ดให้ทั้งกลุ่มได้มีมื้อนี้ค่ะ โดยเฉพาะ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จัดให้มีโครงการดีๆ ลงมาซอยเหลือทั้งกลุ่ม ทางกลุ่ม ขาดเหลือสิ่งใดที่ต้องการทั้งกลุ่มขอไปทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือ จัดงบลงมาสนับสนุนการดูแล ของกลุ่มหรือการอบรมเพิ่มศักยภาพ การย้อมสีธรรมชาติ และก็การ ออกแบบลวดลายผ้าและก็ศึกษาดูงานและการปักผ้าเฮ็ดให้กลุ่มได้มีมื้อนี้และก็กลุ่มได้ มีชื่อเสียง ในตำบลของเฮาในอำเภอของเฮาค่ะ และก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งขอนแก่นอีกเทื่อนึงที่สนับสนุนอุดหนุนผ้าฝ้ายของกลุ่ม เฮ็ดให้กลุ่มสมาชิกในกลุ่มมีรายได้ ที่ว่าพอใช้พอจ่ายในกลุ่มก็บ่ได้เดือดร้อนค่ะก็ขอขอบคุณทั้งอาจารย์หลาย ๆ และเจ้าหน้าที่เทศบาลทุก ๆ ท่านที่ลงมาซอยเหลือเป็นกำลังใจ หรือ ผู้ที่เกี่ยวของทุก ๆ คนอาจารย์ทั้งวิทยาลัยขอนแก่นที่ทั้งประธานกลุ่มบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปก็ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวของ ที่มีส่วนซอยเหลือผลักดัน ทุกคนทุกท่านที่มาผลักดันกลุ่มมาซอยเหลือกลุ่มให้กลุ่มได้เจริญเติบโตณตอนนี้จากกลุ่มที่ว่า บ่มีชื่อเสียงบ่เคยมีไผฮู้จักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมืองรุ้งณตอนนี้ก็คือถือว่าก้าวมาเป็นระดับหนึ่งแล้วค่ะก้าวมาเป็นระดับหนึ่งของอำเภอและของตำบลของเฮา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นและทางเทศบาล ที่ซอยเหลือกลุ่มค่ะ ที่จัดสรรงบประมาณ และทีมอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ มาซอยเหลือทางกลุ่มในมือนี้ทางกลุ่มจะ ก็บ่มีอีหยังที่จะขอบคุณทางมหาวิทยาลัยและทางเทศบาลหรือทาง สำนักงานพชค่ะก็ มี สิ่งที่ติตอบแทนทางคณะอาจารย์หรือทางคณะเทศบาลมาซอยได้ก็กลุ่มขอสัญญาว่า จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดและวันข้างหน้าให้ดีกว่าเก่าค่ะก็ขอขอบคุณทางคณะอาจารย์หลายๆ ในเดือนแรกของปีนะคะก็คือเดือนมกราคมนี่ค่ะก็เข้ามาก็ยังไม่ถึงอาทิตย์ค่ะขออำนวยอวยพร และขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยมาปกป้องคุ้มครองคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและทางเทศบาลหรือทางสำนักงานพชทุกๆท่าน ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครอง ให้มีทั้งคณะอาจารย์ทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมดังปรารถนาขอให้เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานทุกๆท่านด้วยเทอญค่ะ สาธุ
หลังจากที่ทางคณะ อาจารย์เข้ามาสนับสนุนทั้ง ของกลุ่มแม่บ้านก็มีรายได้เสริมมี ความรู้สึกดีๆเลยได้ร่วมกลุ่มกันได้ก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่างก็เลย พอมีรายได้เสริมพอ มีความรู้สึกดีๆจากอาจารย์ทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะที่มา สนับสนุนอย่างอันย้อมสีธรรมชาติเฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮามีรายได้เพิ่มขึ้น ขอบคุณค่ะ